สวัสดีครับพบกับช่างโรงกลึง ดอท คอม มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวแบบงาน ซึ่งผมเข้าไปเห็นแบบงานในโรงงาน Machining หลายๆแห่งนะครับ ว่ามีข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ครั้งนี้ก็เลยมาขอคุยเกี่ยวกับตัวพื้นฐานของแบบงานสำหรับงาน Machining นะครับ แบบงานในงาน Machining เนี่ยนะครับขอเสนอไว้ว่ามันควรมีข้อมูลอย่างน้อย สาม ส่วนนะครับ ในส่วนของตัวแบบงาน เราเริ่มต้นกันตัวแบบงานตามที่อยู่ในรูปนี้นะครับ เราหากเราต้องการผลิตชิ้นงานให้มีรูปร่างดังดังนี้นะครับ เราต้องมีอะไรบ้างที่อยู่ในแบบงานชิ้นนี้ อันแรกในแบบงานต้องมีขนาดระบุนะครับ ขนาดระบุของขนาดต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างเช่น diameter รูอันนี้ก็บอกไว้เป็น สิบสาม ความกว้างร่อง สิบสอง ความกว้างชิ้นงาน สี่สิบหก ความสูงชิ้นงาน สี่สิบแปด อย่างนี้เป็นต้นครับ อันนี้ก็คือมันต้องมีขนาด นอกจากขนาดแล้วเนี่ยยังต้องมีตำแหน่งด้วยนะครับ อย่างรูปเมื่อกี้บอกว่าต้องมีรู diameter สิบสาม แต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งรูนั้นห่างจากขอบด้านซ้าย ห่างจากขอบด้านล่างเท่าไหร่ หรือตำแหน่งร่องที่กว้าง สิบสอง นั้นห่างจากขอบด้านซ้ายเท่าใดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตำแหน่งนะครับ ซึ่งมันต้องมีอยู่ในแบบงาน ส่วนสุดท้ายที่ต้องมีอยู่ในแบบงานก็คือพิกัดความคลาดเคลื่อนหรือพิกัดความเผื่อที่ช่างหลายๆคนเรียกกันนะครับ ส่วนนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับ อย่างในแบบงานที่อยู่ในรูปนี้ก็มีพิกัดความคลาดเคลื่อนทั่วไปอยู่ที่บวกลบ ศูนย์จุดสอง แล้วก็มีพิกัดความคลาดเคลื่อนที่ไม่ทั่วไปอยู่ที่ตำแหน่งความลึกร่อง สิบหก มิลนะครับ การกำหนดพิกัดความคลาดเคลื่อนเนี่ยจะทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้น อันแรกก็คือสำหรับผู้ผลิตชิ้นงานฝ่ายช่างที่อยู่หน้าเครื่องนะครับ เขาจะได้รู้ว่าถ้าพิกัดน้อยจะต้องทำงานที่ให้ความระมัดระวังมากขึ้น หรือต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่พิเศษมากขึ้น แต่ถ้าเป็นพิกัดความคลาดเคลื่อนเยอะๆ ก็ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ร่วมในการทำที่ไม่ต้องพิเศษอะไรมากนัก ก็เป็นการวางแผนการทำงานได้ง่าย หรือแม้กระทั่งจัดช่างที่มีความสามารถมาก หรือช่างที่มีความสามารถไม่มาก เข้ามาทำงานในแต่ละจุดแต่ละส่วนงานได้เหมาะสมยิ่งขึ้นตามพิกัดความคลาดเคลื่อนที่ระบุมาในแบบงาน อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของช่าง คิว เอ คิว ซี ที่เขาจะใช้ในการตัดสินใจงานนะครับ ก็จะเอา ค่าพิกัดความคลาดเคลื่อนเนี่ยมาใช้ในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ถ้าแบบงานไม่กำหนดพิกัดความคลาดเคลื่อนมา ก็ไม่ทราบว่าจะต้อง ตัดสินกันที่จุดไหนระดับไหนนะครับ ครั้งนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแบบงาน Machining ซึ่งต้องมีข้อมูลอย่างน้อยๆ สาม ส่วนก็คือต้องมีขนาด มีตำแหน่ง มีพิกัดความคลาดเคลื่อน ซึ่งจะทำให้การทำงานของเรา ง่ายยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่กับช่างโรงกลึง ดอท คอม ในครั้งหน้า สวัสดีครับ